พูดถึงเรื่องของงานดอกฝ้ายบานนะคะ
ค่ะ
เมื่อก่อนก็จะติดคำสร้อยนะคะ ดอกฝ้ายบานมะขามหวานเมืองเลยปีนี้ต้องเป็นดอกฝ้ายบานสืบสานวัฒนธรรมไทยเลยนะคะ
ใช่
เรามีบรรยากาศการเตรียมงานก่อนเริ่มงานจุกๆเลยมาฝากกันค่ะ ไปดูอีกหนึ่งบรรยากาศการเตรียมงานค่ะ ในวันที่ 8-17 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะคะ ทางจังหวัดเลยก็จะมีการจัดงานเทศกาลดอกฝ้ายบาน สืบสานวัฒนธรรมไทยเลยค่ะ เพื่อเผยแพร่ประเพณีวัฒนธรรม และอวดซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดเลยสู่สายตาชาวโลก รายละเอียดติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
ยาวนาน โดยฝังรากลึกอยู่ในทั้งวัฒนธรรมประเพณี และการดำรงชีวิตของผู้คนในท้องถิ่น ในอดีตชาวบ้านนิยมปลูกฝ้ายกันแทบทุกครัวเรือน เพื่อเป็นวัตถุดิบในการทำเครื่องนุ่งห่ม โดยผ้าฝ้ายของเมืองเลย จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ทั้งเนื้อผ้าที่นุ่มและอบอุ่น เหมาะกับสภาพอากาศ
เมืองเลยเรามีฝ้ายเยอะ แล้วก็มีการผลิตผ้าฝ้าย จนถึงทุกวันนี้เราก็ยังรักษาแล้วก็ยังอนุรักษ์ไว้นะเราก็อยากจะให้เมืองเลยของเราเนี่ยรักษาสิ่งนี้ไว้ เพราะว่าความเป็นผ้าฝ้ายเมืองเลยนั้น มันเป็นผ้าที่เกิดขึ้นจาก ไม่ใช่น้ำพักน้ำแรงอย่างเดียว แต่เกิดขึ้นจากจิตใจของคนไทยเลย ที่มีความรักมีความภาคภูมิใจในความเป็นเมืองเลย
ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์จังหวัดเลยจะจัดงานดอกฝ้ายบานสืบสานวัฒนธรรมไทยเลย เป็นเทศกาลที่จัดขึ้น เพื่อส่งเสริมและอนุรักษ์วัฒนธรรมการปลูกฝ้าย และการทอผ้าฝ้ายของจังหวัดเลย จัดขึ้นครั้งแรกในปี 2523 ภายใต้ชื่องาน ดอกฝ้ายบานที่นี่เมืองเลย และงานกาชาดจังหวัดเลย เพื่อส่งเสริมการปลูกฝ้าย ซึ่งเคยเป็นพืชเศรษฐกิจหลัก ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นงานกาชาดดอกฝ้ายบานมะขามหวานเมืองเลย ในปี 2531 เพื่อสะท้อนถึงพืชเศรษฐกิจใหม่ที่เข้ามามีบทบาทแทนฝ้าย และในปี 2557 ใช้ชื่องานว่างานดอกฝ้ายบานสืบสานวัฒนธรรมไทยเลยมาจนถึงปัจจุบัน
งานประเพณีดอกฝ้ายบานสืบสานวัฒนธรรมไทยเลย ซึ่งเป็นงานที่ เริ่มมาตั้งแต่ หลายสิบปีนะครับ ในปีนี้จังหวัดเลยได้กำหนดให้มีการจัดงาน ระหว่างวันที่ 8 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 17 กุมภาพันธ์รวม 10 วันด้วยกัน ก็ขอเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนทั้งจังหวัดเลยทั้งต่างจังหวัดทั้งตลอดจนนักท่องเที่ยวได้เข้ามาเที่ยวชมในงานนี้ขอเรียนเชิญครับ
สำหรับงานดอกฝ้ายบานสืบสานวัฒนธรรมไทยเลยในปีนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 8 ถึง 17 กุมภาพันธ์ 2568 โดยในวันที่ 8 กุมภาพันธ์เวลา 15 นาฬิกาจะมีขบวนแห่เคลื่อนจากแยกโรงพยาบาลเลยเข้าสู่สนามกีฬากลางจังหวัดเลยซึ่งเป็นจุดประกอบพิธีเปิดงานซึ่งงานจะจัดขึ้นที่บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดเลยจะมีกิจกรรมที่ผสานวัฒนธรรมท้องถิ่นและสะท้อนถึงเอกลักษณ์ของชาวไทยเลยเช่นการประกวดธิดาดอกฝ้ายการเดินแบบชุดผ้าไทยการออกร้านจากหน่วยงานต่างๆรวมทั้งการออกร้านกาชาดเพื่อนำรายได้ไปใช้ในกิจกรรมสาธารณประโยชน์
จะเป็นเรื่องของทั้งวัฒนธรรมนะครับ ทั้ง ในเรื่องของการเดินแบบ ในเรื่องของผ้า ประจำจังหวัดนะครับ มากมายทีเดียวก็อยากให้ทุกท่านนะครับได้มาเที่ยวชมนะครับและบรรยากาศในเมืองเลยตอนนี้เนี่ยก็ยังอากาศเย็นอยู่นะครับท่านก็จะได้พบทั้งอากาศเย็นด้วย แล้วก็ได้มางานดอกฝ้ายบานสืบสานวัฒนธรรมไทยเลยนะครับปี 2008 ด้วย
จากผ้าฝ้ายธรรมดาที่วันนี้ได้พัฒนาต่อยอดเป็นผ้าฝ้ายลายดอกฝ้ายเมืองเลยที่มีลวดลายสะท้อนความเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดเลยที่ทรงคุณค่าและความภูมิใจของชาวไทยเลยโดยผ้าลายดอกฝ้ายเมืองเลยและผลิตภัณฑ์พื้นเมืองที่มีชื่อเสียงอื่นๆรวมทั้งการแสดงศิลปะวัฒนธรรมของชาวไทยเลยจะถูกนำมาจัดแสดงและจำหน่ายในงานดอกฝ้ายบานสืบสานวัฒนธรรมไทยเลยเพื่อให้พี่น้องประชาชนและนักท่องเที่ยวได้ชมได้ช็อปได้ชิมตั้งแต่วันที่ 8 ถึง 17 กุมภาพันธ์ 2568 นี้ที่สนามหน้าศาลากลางจังหวัดเลย ทีมข่าว NBT 11 TV 3รายงานจากจังหวัดเลย
สวยไหมคะ
สวยมากเลยค่ะ เห็นแล้วแบบอยากได้เลย
อืม ค่ะไม่ใช่แค่เสื้อผ้า
ค่ะ
วัฒนธรรมภายในงานก็สวยมากเช่นเดียวกันนะคะพี่เทย่าชอบใส่ผ้าฝ้ายไหมต้อง
ใช่ ชอบเป็นคนชื่นชอบผ้าไทยค่ะ ผ้าฝ้ายนี่มีเสน่ห์นะคะคุณผู้ชม
อืม
ยิ่งใช้งานยิ่งมีความนุ่มของเนื้อผ้าแล้วก็ไม่ระคายผิวด้วย
อืม ใช่ค่ะแล้วก็ในงานนี้นะคะจะรวบรวมผ้าฝ้ายชุดฝ้ายเนี่ยจากทั่วทั้งจังหวัดเลยรวมไปถึงจังหวัดอื่นๆในประเทศไทยด้วยมาออกงานในร้านนี้เนี่ยแหละค่ะไปงานเดียวช็อปได้จุๆเลยแล้วราคาพิเศษด้วยอย่าลืมไปกันนะคะงานดอกฝ้ายบานสืบสานวัฒนธรรมไทยเลย8-17
ค่ะ ค่ะ
กุมภาพันธ์นี้ค่ะ
ค่ะ